อยากให้ทุกคนอย่าเครียดนะคะ อย่าเครียด เพราะว่าความเครียดนะคะมันจะทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ต้องทำจิตใจให้ สดใส ร่าเริง สนุกสนานอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ไม่ใช่ <laughs> ทั้งวัน <laughs> มันก็ต้องมีเวลาเอ่อ มีสงบบ้างนะคะ มีจิตใจทำให้ใจจิตใจให้ว่างนะคะ อย่าไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่มัน เออไม่มีผลลัพธ์ไม่มีประโยชน์อะไรกับจิตใจเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะโฟกัส โฟกัสนะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ ทำในสิ่งที่เรารัก รักในสิ่งที่เราทำ หรือภาษาอีสาน ว่าว่า เฮ็ดในสิ่งที่ฮัก ฮักในสิ่งที่เฮ็ดว่าสั่น <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็พูดคุยกันนะคะ อย่าอย่าเครียดนะคะ แค่นั้นเอง ก็อยากให้ทุกคนอย่าเครียดนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ Coach Taew บอก ตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ นะคะ ตื่นขึ้นมาก็สวดมนต์หรือนั่งสมาธิก่อนสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ให้จิตใจเราสงบนิ่งนะคะ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะวางแผนทำอะไรนะคะ จิตใจเราดี วันนั้นอารมณ์ดี แล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าลืมทำตามนะคะ วันนี้ก็ Coach Taew ก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ทุกคน สู้ๆต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ